สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องอาถรรพ์โรงเรียนเลือด อี พี หก เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่หนุ่มหวยเดินมาเห็นครูเฉินกับแก๊งนักเรียนชมรมกวีกำลังพูดถึงเรื่องคดีที่เกิดขึ้น ทุกคนบอกว่ารู้แล้วว่าครูเฉินต้องเป็นผู้บริสุทธิ์ผุดผ่อง ครูเฉินได้ทีก็เอาใหญ่ใส่ความน้องหมวย ว่าเขาโชคร้ายที่ไปเจอน้องหมวย และใจดีมากเกินไป จนทำให้เกิดเรื่องทั้งหมดขึ้น หนุ่มหวยที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับของขึ้นเลย โมโหมาก เดินตามครูเฉินไป และประเคนหมัดเท้าเข่าศอกให้ทันที จนครูเฉินถึงกับล้มลงไปคุยกับพื้นเลยทีเดียว นักเรียนแก๊งชมรมกวีก็เลยต้องช่วยกัน เข้าไปห้ามแล้วก็ดึงหนุ่มหวยออกมา ครูเฉินก็รีบคลานหนีออกไป หลังจากนั้นหนุ่มหวยก็โดนใส่กุญแจมือขังไว้ที่โรงพัก โดยที่เขาพยายามจะพังกุญแจมือออก แต่มันก็ทำไม่ได้ สักพักพ่อแม่ของหนุ่มหวยก็เดินเข้าห้องพักครูมา พร้อมกับพูดขอโทษครูเฉิน พ่อก็ไปเอาตัวหนุ่มหวยออกไป แล้วก็บอกขอโทษครูเฉินซะแต่หนุ่มหวยก็ไม่ยอมขอโทษ พ่อก็เลยตบซะหน้าสั่นไปหนึ่งที ไม่พอแม่ก็ตะคอกให้เขาขอโทษด้วยอีกคน ตอนนี้ทั้งพ่อและแม่ลุมเขาใหญ่เลย จนครูเฉินและครูไปเดินออกไป พ่อกับแม่ก็ยังยืนพูดขอโทษอยู่แบบนั้น เพราะกลัวลูกจะติดคุก ตัดมาที่ครูไปพาครูเฉินมาส่งที่บ้าน ครูใหญ่ก็ขอบใจครูไปมากที่ช่วงนี้คอยเป็นธุระให้เขาตลอด ช่วยเหลือในโรงเรียนแทนเขาได้ดีมากๆ ครูไปก็เลยเสนอว่าถ้าให้เขาได้เข้มงวดเรื่องนักเรียนเหมือนเดิม เรื่องที่เด็กใช้กำลังแบบนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้น หลังจากนั้นครูใหญ่และครูเฉินก็มานั่งคุยกันสองคน ครูใหญ่กำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่และคิดว่าครูไปคงไม่เหมาะอีกต่อไป เพราะว่ายังทำตัวเองเป็นคนล้าหลังเหมือนยุคสามสิบปีที่แล้ว ถ้าเป็นแบบนี้จะพาเขาล้มจมลงไปด้วยแน่ๆ เขาก็เลยมีแผนที่จะให้ครูไปเกษียณไป และให้ครูเฉินมาทำหน้าที่คุมแผนใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นแทน มาทางฝั่งของหนุ่มหวยตอนนี้เขาคิดว่าไม่มีใครเข้าใจในสิ่งที่เขาทำเลย แม้กระทั่งพ่อกับแม่ของเขาเองก็ยังไม่เข้าใจ หนุ่มหวยก็เลยตัดสินใจที่จะหนีออกไปจากเมืองนี้ เขาไปเปิดเอาเงินสะสมทั้งหมดที่เขามี พร้อมกับเก็บข้าวของออกไปพร้อมกับจักรยานคู่ใจ หนุ่มหวยปั่นมารอน้องหมวยที่ป้ายรถเมล์ตามที่นัดกันไว้ในตอนที่แล้ว แต่ก็ยังไม่เจอน้องหมวยเลย เช้าวันต่อมาดูเหมือนเรื่องราวทั้งหมดจะเริ่มชุลมุนวุ่นวายอีกแล้ว เพราะตอนนี้ผีรุ่นพี่ฟางได้มาสิงร่างน้องหมวยเป็นที่เรียบร้อย และน้องหมวยก็ได้ไปอยู่ในร่างของรุ่นพี่ในอดีตตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ภาพย้อนกลับไปในอดีต น้องหมวยกำลังนั่งอยู่ในชมรมหนังสือ และเหมือนมีเสียงอะไรตกใส่หัว ระหว่างนั้นเองก็มีนักเรียนชายรุ่นน้องคนหนึ่ง วิ่งเข้ามาถามว่าน้องหมวยในร่างของฟางเป็นอะไรไหม นักเรียนชายคนนี้ก็คือลุงเวยลุงของหนุ่มหวยนั่นเองน้องหมวยไม่ได้ตอบอะไรแต่กำลังงงว่าตอนนี้ตัวเองอยู่ที่ไหนและมันเกิดอะไรขึ้นขณะนั้นเองลุงเหวยก็เหมือนลุกลี้ลุกลนรีบเอาหนังสือต่างๆไปซ่อนไว้ทันใดนั้นเองครูไปตอนหนุ่มก็เดินเข้ามาพร้อมกับถามว่าเข้ามาทำอะไรกันในห้องนี้เมื่อกี้มันเสียงอะไรลุงเหวยก็เลยตอบไปว่าเขามาเอาอุปกรณ์การเรียนเสียงเมื่อกี้คือเขาสะดุดหัวชนโต๊ะเองครูไปที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยปล่อยทั้งสองคนไปตอนนี้เองน้องหมวยก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่าเธอเข้ามาอยู่ในร่างของรุ่นพี่ฟางหลังจากนั้นน้องหมวยก็เดินเข้าห้องเรียนมานั่งโต๊ะแบบงงๆหลังจากนั้นก็มีครูสาวเดินเข้ามาแต่ครูดูใจดีมากและนักเรียนก็ดูมีการพูดเล่นกับครูดูกฎยังไม่ได้เข้มงวดมากเหมือนในสมัยปัจจุบันหลังจากสอบเสร็จน้องหมวยก็กลับมาที่ห้องชมรมหนังสือเหมือนเดิมแต่ระหว่างนั้นเองก็มีครูสาวและลุงเหวยตอนหัวโปกเดินเข้ามาน้องหมวยเลยต้องรีบวิ่งไปแอบครูสาวยื่นเหมือนเครื่องบันทึกเสียงให้กับลุงเหวยและทั้งคู่ก็แยกย้ายกันออกไปตอนเย็นหลังเลิกเรียนลุงเหวยก็อาสาเข็นจักรยานไปส่งน้องหมวยในร่างรุ่นพี่ฟางเดินไปก็พูดไปว่าเขาชื่นชอบบทกลอนของรุ่นพี่มากแล้วหวังจะเป็นแบบรุ่นพี่ให้ได้ภาพตัดมาปัจจุบันครูเฉินและลูกสาวสสมาเดทกันอีกครั้งพอถูกพ่อของทั้งคู่สั่งมารอบนี้ทั้งสองคนเลยเปิดใจที่จะคุยกันตรงๆและภาพก็ย้อนกลับมาในอดีตตอนนี้น้องหมวยในร่างรุ่นพี่ฟางกลับมาถึงบ้านแล้วตอนค่ำเธอได้ยินพ่อแม่ทะเลาะกันเสียงดังจนเธอต้องลงมาแอบดูสาเหตุที่ทะเลาะกันเพราะแม่ไม่ยอมให้พ่อออกไปข้างนอกตอนกลางคืนพ่อโมโหมากบอกกับแม่ว่าถ้าเขาหมดความอดทนเมื่อไหร่แม่กับรุ่นพี่ฟางได้ออกไปนอนนอกบ้านแน่พูดจบก็เดินหนีออกไปหลังจากนั้นแม่ก็เจอกระดาษแผ่นหนึ่งอยู่ที่ในกระเป๋ากางเกงพ่อและก็รีบเอาขึ้นมาให้น้องหมวยช่วยอ่านให้หน่อยเพราะว่าเธออ่านหนังสือไม่ออกน้องหมวยที่กลัวพ่อกับแม่จะทะเลาะกันก็เลยบอกไปว่าในกระดาษเขียนว่าพ่อทำงานดีทั้งๆที่มันเขียนว่าเจอกันที่เดิมทุ่มหนึ่งคิดถึงแม่ก็เลยชวนน้องหมวยไปศาลเทพเป็นเพื่อนเธอหน่อยพรุ่งนี้วันต่อมาน้องหมวยก็พาแม่ไปที่ศาลเทพทั้งคู่ก็เสี่ยงเซียมซีกันแม่ให้น้องหมวยในร่างรุ่นพี่ฟางอ่านเซียมซีให้เหมือนเดิมระหว่างทางเดินกลับบ้านมีป้ายติดประกาศของทางรัฐบาลเรื่องที่ให้มีทุกคนช่วยกันรายงานไส้ศึกแม่ดันอ่านออกซะงั้นน้องหมวยที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมากว่าแม่อ่านออกได้ยังไงแล้วภาพก็ตัดกลับมาปัจจุบันหนุ่มหวยล้มเลิกแผนเพราะไม่เจอน้องหมวยในวันนั้นเขาเตรียมตัวที่จะแต่งตัวไปเรียนและก็มาดูความเรียบร้อยของศาลเทพปรากฏว่าสร้อยของรุ่นพี่ที่เขาฝากไว้กับศาลเทพมันหายไปซะงั้นทำเอาหนุ่มหวยใจคอไม่ดี มาที่บ้านของน้องหมวย ผีรุ่นพี่ที่สิงร่างน้องหมวยก็อาบน้ำแต่งตัวใส่สร้อยเรียบร้อย พร้อมที่จะไปโรงเรียนแบบสุดๆ ระหว่างนั้นเองแม่ก็เดินเข้ามาแล้วก็ถามว่าทำไมวันนี้ถึงใส่ชุดนักเรียน สถานการณ์เป็นแบบนี้ยังอยากไปเรียนอยู่อีกเหรอ รุ่นพี่ฟางที่ได้ยินแบบนั้นก็โกรธแทนน้องหมวยมาก ในมือเธอถือคัตเตอร์กับตุ๊กตาเอาไว้ ลุกขึ้นมาพูดกับแม่ ว่าทุกคนบีบให้น้องหมวยต้องเป็นแบบนี้ แม่ทำกับน้องหมวยเหมือนเป็นเครื่องมือเป็นผักเป็นปลา เคยรักน้องหมวยจริงๆบ้างไหม แม่ที่ได้ยินแบบนั้นก็งงมากว่าวันนี้น้องหมวยเป็นอะไร ทันใดนั้นเองรุ่นพี่ฟางก็เอาคัตเตอร์กรีดตุ๊กตาโชว์จนเละไปหมด และอยู่ๆแม่ก็เกิดภาพหลอนขึ้นมา และเหมือนจะรู้ตัวแล้วว่าคนคนนี้ไม่ใช่น้องหมวย แม่เอาแต่ยืนร้องไห้ขอโทษอยู่แบบนั้นที่ทำให้ผิดหวังหลังจากเวลาผ่านไปสักพักหนุ่มหวยก็วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาที่บ้านน้องหมวย พอรู้ว่าจะต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆ เข้ามาถึงก็เจอแม่น้องหมวยกำลังร้องไห้บอกให้คืนน้องหมวยมา น้องหมวยไม่อยู่แล้ว อย่างกับคนเพี้ยนเสียสติไปเลย หนุ่มหวยมองไปรอบๆห้องก็เจอคัตเตอร์ตกอยู่ก็พอจะรู้ว่ามันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้น เขาเลยตัดสินใจพาแม่ของน้องหมวยไปหาพ่อแม่ของเขาที่ศาลเทพทันทีพอไปถึงเขาก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พ่อกับแม่ฟัง ว่าผีนักเรียนที่ตึกร้างเคยถูกปู่สะกดวิญญาณเอาไว้ แต่ตอนนี้มันกลับมาแล้ว แถมยังสิงร่างน้องหมวยไปทำอะไรอีกก็ไม่รู้ พ่อที่ได้ยินแบบนั้นก็เหมือนจะไม่อยากเข้าไปยุ่งเรื่องนี้ด้วย แต่หนุ่มหวยก็บอกพ่อว่าเป็นคนพูดเอง ว่ามีเรื่องอะไรให้มาขอศาลเทพ อยากให้คนมาศาลเทพเยอะๆ แต่พอเกิดเรื่องจริงๆพ่อจะไม่ช่วยเลยเหรอ พ่อก็เลยต้องยอมช่วย และก็เล่าเหตุการณ์ในอดีตให้ฟังว่าตอนนั้นมีทั้งครูและนักเรียนโดนทหารจับไปเยอะมาก แถมแทบจะไม่มีใครรอดชีวิตกลับมาเลย และก็มีข่าวลือว่ารุ่นพี่ฟางมีความสัมพันธ์กับครูคนหนึ่ง จากนั้นเธอก็เลยตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลง ลุงเหวยก็เป็นหนึ่งคนที่ถูกจับในวันนั้นด้วย หนุ่มหวยที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่รอช้า ฝากพ่อกับแม่เขาให้ดูแลแม่น้องหมวยด้วย แล้วก็รีบวิ่งใส่เกียร์ม้าไปหาลุงเหวยทันที ออกตัวเกือบหน้าทิ่ม ออกตัวหน้าเกือบทิ่ม พอมาถึงบ้านลุงเหวย ตอนแรกก็ไม่ยอมบอกอะไรจนหนุ่มหวยเค้นถามอยู่แบบนั้น สุดท้ายลุงเหวยก็บอกแค่ว่า ตอนเขาออกมาจากคุก เขาเองก็พยายามตามหารุ่นพี่ฟาง แต่รู้ที่หลังว่าเธอจบชีวิตตัวเองไปแล้ว หนุ่มหวยที่ฟังจบก็เหมือนจะไม่ได้ช่วยอะไรเลย เขาเลยตัดสินใจไปที่โรงเรียนต่อ พอรู้ว่ารุ่นพี่ฟางต้องไปแก้แค้นที่นั่นแน่ๆภาพตัดกลับมาในอดีต แม่ของฟางก็ให้น้องหมวยในร่างฟางพาไปที่โรงพัก หลังจากอ่านข่าวที่ติดไว้เรื่องแจ้งเบาะแสไส้ศึก ตอนเย็นระหว่างที่พ่อแม่และน้องหมวยในร่างฟางนั่งกินข้าวกันอยู่ ก็มีตำรวจมาจับพ่อของเขาออกไป ทำให้พ่อรู้ทันทีว่าแม่เป็นคนแจ้งจับแน่ๆ ทำเอาน้องหมวยถึงกับงงเป็นปลากระพงหลงทางเลยทีเดียว ว่าทำไมแม่ทำกับพ่อแบบนี้แต่แม่ก็บอกกับน้องหมวยว่าแค่ไปสอบสวน เดี๋ยวก็ปล่อยพ่อกลับมาเหมือนเดิม และพ่อก็ได้กลับมาจริงๆ แถมมีอาการไออยู่แบบนั้น หวาดกลัวมือสั่นไปหมด วันต่อมาน้องหมวยก็นั่งเศร้าๆซึมๆอยู่ที่โรงเรียนคนเดียวครูแว่นที่เห็นแบบนั้นก็เข้ามาถามไถ่ด้วยความเป็นห่วงว่าถ้าไม่สบายเขาจะทำเรื่องลาให้ได้นะแถมยังบอกให้ไปพักผ่อนอีกด้วยพูดจบครูแว่นก็เดินออกไปตัดมาที่หลังเลิกเรียนครูสาวเรียกน้องหมวยไว้เพราะผลการเรียนของเธอตกมากๆถามน้องหมวยว่าช่วงนี้เป็นอะไรหรือเปล่ามีอะไรให้เธอช่วยไหมและครูสาวก็ส่งเรื่องไปให้ครูแว่นช่วยแทนหลังจากนั้นน้องหมวยก็มาหาครูแว่นมาถึงห้องพักครูครูแว่นก็เอาหนังสือให้น้องหมวยอ่านแล้วบอกกับน้องหมวยในร่างฟางว่าเธอมีปากกาเป็นอาวุธงานเขียนของน้องหมวยจะพาน้องหมวยออกไปสู่โลกกว้างแถมยังบอกอีกว่าทุกบ่ายวันเสาร์ให้น้องหมวยมาที่นี่ได้ตลอดเลยจะมานั่งมานอนหรือมาอ่านหนังสือก็ได้ถ้ามีอะไรไม่สบายใจภาพตัดกลับมาปัจจุบันตอนนี้รุ่นพี่ฟางในร่างน้องหมวยเดินทางมาถึงโรงเรียนแล้วเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงมีตอนต่อไปนะจบลงไปแล้วสำหรับอาถรรพ์โรงเรียนเลือดตอนที่หกเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย